ต่างชาติหรือต่างด้าวก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เพียงเตรียมเอกสารดังนี้ค่ะ ข้อ 1 พาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางวีซ่าที่ยังไม่หมดอายุนะคะ ข้อ 2 ใบขับขี่ต่างชาติจัดไฟแนนซ์ต้องมีใบขับขี่นะคะ ไม่งั้นโอนไม่ได้ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ใบอนุญาตการทำงานหรือ Work Permit ค่ะ และข้อ 4 นะคะ สลิปเงินเดือนล่าสุด หรือธนาคารที่แสดงรายได้ที่เงินเดือนเข้าค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากไปมากกว่าคนไทยนะคะ แค่มีอาชีพรายได้ทำงานในไทยก็สามารถออกได้ค่ะ ฟรีดาวน์ทำได้ หรือลูกค้ามีงบดาวน์เท่าไหร่คุยปรึกษากันได้เลยค่ะ ต่างชาติปกติต้องมีคนค้ำทุกกรณีค่ะ แต่ถ้ามี Work Permit ในไทยเกิน 5 ปี ไม่ต้องค้ำทำได้เลยค่ะ มาหาเราที่กอริลล่าคาร์นะคะ เตรียมเอกสารมาครบ ออกรถได้แน่นอนค่ะ สนใจโทร 092-447-8888 และ 092-954-8016 แอดไลน์เพิ่มเพื่อนพี่มนต์ได้เลยค่ะ